แล้วก็อยู่ๆมาวันหนึ่งอะค่ะที่ทำงานตอนเช้าก็ยังคุยกับเพื่อนร่วมงานปกติพอเดินเข้ามาในห้องส่วนตัวก็เกิดอาการชาแบบที่คุณหมอนิจศรีเล่าให้ฟังว่ามีอาการแบบไหนบ้างอะนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจค่ะเผอิญว่าตัดสินใจเร็วแล้วก็มาโรงพยาบาลเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้วแล้วระยะเวลาในการที่ชาเนี่ยคือคือหมายถึงว่านานนานไหมคะหรือว่ายังเป็นอย่างนั้นจนเรามาถึงที่โรงพยาบาล
ตอนแรกที่ชาเนี่ยค่ะเราไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าชานะคะเผอิญว่าสายตาเหลือบไปเห็นว่าแขนตกลงไปเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแขนตกปกติเนี่ยเราจะต้องรู้สึกตัวแต่เราไม่รู้สึกตัวค่ะครึ่งซี่ทางขวานะคะแล้วหลังจากนั้นก็เลยโทรศัพท์ไปหาสามีสามีก็เลยรีบพามาที่โรงพยาบาลตอนนั้นคือเป็นอาจารย์ที่จุฬาก็มาทำงานแล้วค่ะตอนเช้าเจ็ดโมงก็เลยมาทันพอมาทันเนี่ยโชคดีที่คุณหมอมี
ค่ะ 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 ค่ะ
fast track ตรงที่เมื่อเช้าสไลด์ได้อธิบายให้ฟังก็เข้าตรงนั้นมาแล้วก็ได้รับการรักษาทันในเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะแต่ว่าขนาดความลิ่มเลือดเนี่ยจุดสามแปดมิลซึ่งมันไม่ละลายค่ะก็เลยต้องใช้วิธีเกี่ยวออกมา
ค่ะ ถือว่าถือว่าเอ่อใหญ่ใช่ไหมคะคือหมายถึงว่า ศูนย์จุดสามแปด
อันนี้คุณหมอเป็นหนึ่งในทีมที่รักษาด้วยค่ะ
เป็นหนึ่งในทีมผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝากฝาก
ค่ะ
อาจจะต้อง
ให้คุณหมอ
ก็
ให้
หยกเล่า
ขนาด
คุณหมอเล่าให้ฟัง
นิดนึง
ลิ่ม
ค่ะ
ลิ่มเลือดที่อุดอยู่ในหลอดเลือดเพียงแค่
ค่ะ
ศูนย์จุดสามแปด มิลถ้าคิดถึงหัวกระสุน
ค่ะ
จุดสามแปด มิลนะคะ มันเล็กมากๆเลยเทียบเทียบกับเล็กเท่ากับปลายเล็บของเราเนี่ย
ค่ะ
แต่เกิดปัญหาตอนนั้นของอาจารย์นอกจากเรื่องอาการอ่อนแรงแล้ว
ค่ะ
ประเมินด้านการพูดก็คือพูดไม่ได้เหมือนในวิดีโอที่อาจารย์นิจศรีโชว์ให้ดูเลยค่ะ
คือจะพูดไม่ไม่ชัดเลยหรือว่า
พูดเป็นนึกคำพูดไม่ออกค่ะ พูดติดขัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องอาการอ่อนแรงค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าลิ่มเลือดแค่เล็กๆเท่านั้นแต่กลับส่งผลเสียอย่างมหาศาลนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนแรกนะคะที่ที่เกิดอาการเนี่ยอันดับแรกสุดคือเราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นโรคนี้เพราะว่าเราเป็นคนดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังสม่ำเสมอนะคะทีนี้จนมาถึงคุณหมอมือคุณหมอเนี่ยค่ะก็เลยเพิ่งทราบว่าเป็นโรคนี้ก็ได้รับการรักษาทันเวลานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้อันสิ่งสำคัญก็คือการตัดสินใจอะค่ะว่าอย่างในที่นี้เนี่ยที่ที่ใครเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าเป็นโรคนี้ค่ะถ้ามีอาการอะไรที่เกี่ยวข้องตามที่คุณหมอบอกต้องรีบมาทันที
ค่ะ
แต่โดยตัวเองเนี่ยตอนแรกคือเราไม่คิดว่าเราจะเป็นโรคนี้แล้วเราก็ไม่มีความรู้เรื่องโรคนี้เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาเลยเรื่องโรคเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วบางทีเราถ้าถ้าไม่รีบตัดสินใจมาเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าปล่อยเวลาให้ยืดเยื้อไปมากกว่านี้เนี่ยอาการที่เป็นอาจจะหนักกว่านี้
ใช่ค่ะ
ได้เลยทีเดียวนะคะ
และเราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูล เราจะเป็นโรคนี้สักครั้งหนึ่งเพื่อให้กับลูกหลานไม่เคย เสี้ยววินาทีจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อาจารย์ดูแลตัวเองมันมีการปรับเปลี่ยนไปจากชีวิตเดิมยังไงบ้างไหมคะ หรือว่าเราใส่ใจตรงจุดไหนเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยเสี่ยงของอาจารย์อยู่ตรงไหน
ค่ะ
อยากเล่านิดนึงนะคะในระหว่างที่ป่วยเพิ่งป่วยไปเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนาค่ะจำแม่นเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ผ่านมานี้เองค่ะแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลประมาณสิบวันเนี่ยค่ะอย่างที่คุณหมอหลายๆท่านบอกเรื่องจิตใจมีผลนะคะมีผลตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่แถวที่สามเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมเราอะค่ะเราเราป่วยอะก็มีสะเทือนใจเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลคือก็อยากฝากไว้ว่าถ้าเราป้องกันได้มันดีกว่าการแก้ไขอะค่ะคงไม่มีใครอยากเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่มาเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
รบกวนคุณพ่อคุณแม่โชว์ตัวสักนิดนะคะ ที่ให้การดูแลอาจารย์มาตลอดขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ
ค่ะโอ้คุณพ่อคุณแม่ยังแข็งแรงนะคะอาจารย์
ค่ะ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ ตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดภาวะใดๆ รักแท้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตนี่ไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะคะ แล้วอาจารย์ก็ได้รับกำลังใจตรงนี้ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เกิดฮึดสู้ขึ้นมาแล้วยังไงต่อคะ
เรียกกำลังใจใช่ไหมคะ
ค่ะกำลังใจจากคุณพ่อแม่ฮึด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สู้
ใช่
คราวนี้คือหมายถึงว่าอาจารย์รักษาอยู่ในโรงพยาบาลสิบวัน
ประมาณนั้น
คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยค่ะคือมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงยังไง
ก็อันดับแรกระหว่างที่เราอยู่โรงพยาบาลก็สังเกตนะคะว่าเราทานอาหารประเภทไหน
ค่ะ
ที่ที่ทางโรงพยาบาลจัดให้เพราะว่าเราคิดว่าต่อไปเราคงต้องทานประมาณแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกังวลเล็กน้อยตอนออกมาใหม่ๆอะค่ะว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเพราะว่าคุณหมอก็จะมาแนะนำเรื่องโภชนาการระหว่างที่เราอยู่ในโรงพยาบาลช่วงที่เราเตรียมที่จะออกจากโรงพยาบาลปรากฏว่ารู้สึกว่าทานแทบไม่ได้เลยสักอย่าง
ค่ะ <laughs> อาหารคลีนใช่ไหมคะ
ออกมานี่คือแบบใช่ค่ะกังวลมากเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทานเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารแปรรูปเยอะแปรรูปแล้วก็เป็นลักษณะที่มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของมันเยอะคือเราทานนอกบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีความเสี่ยงสูงในเรื่องพวกนี้ค่ะก็พยายามออกมาเนี่ยก็พยายามทานอะไรที่เป็นพวกต้มๆพวกปลาต้มข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะอยู่โรงพยาบาลลดไปเจ็ดกิโลค่ะเพราะว่าแต่ว่าไม่ได้อาหารทานเต็มที่เลยนะคะไม่ได้อดสักมื้อแล้วก็ทานเยอะด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยความที่อาหารสะอาดหมายถึงว่าอย่างที่หลายๆท่านบอกว่าส่วนผสมอะค่ะเป็นปลาก็เนื้อปลาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้เอาไปผสมนู่นผสมนี่หรือว่าแปรรูปออกมาเป็นแบบพวกไส้กรอกหรือเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะได้ทานอาหารสดประมาณแบบนั้น
ค่ะ
คือกลับมาก็จะดูแลเรื่องอาหารตรงนี้เยอะแล้วก็เริ่มเดินเร็วออกกำลัง
ค่ะ ค่ะก็ต้องมีการทำกายภาพเพิ่มเติมหลังจากนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็โชคดีที่ว่าไปทันเวลาค่ะก็เลยครบสามสิบสองออกมาแล้วก็ยังสอนได้อยู่เหมือนปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้เป็นเรื่องที่ที่บอกต่อได้เพราะประสบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พบจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้มีมีความคุณหมอได้บอกไหมคะว่ามีความเสี่ยงอื่นๆที่ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหรือว่าเกิดขึ้นซ้ำแบบนี้อาจจะมีอีกไหมคะ
ก็ ค่ะ ค่ะก็ยังเป็นเรื่องปกติที่คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเกิดซ้ำได้ฉะนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องของอาหาร
ค่ะ
เรื่องการดูแลสุขภาพในเรื่องของการรับประทานแล้วก็ออกกำลังค่ะ
สำคัญมากนะคะ
ค่ะดิฉันได้แต่ถอนใจ
ใช่
มีความรู้สึกว่าใครหนอจะโชคดีได้เท่าอาจารย์ อยากจะให้เป็นเช่นนี้หากหากว่าเป็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็อยากจะให้กลับมาเป็นเช่นนี้ แต่ถ้าดีที่สุดอย่างที่น้องแพนย้ำอยู่เสมอ
ค่ะ
ไม่ป่วยนี่ดีที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ย
วันนี้ต้องจดจดรายชื่อขออนุญาตจดชื่อของคุณหมอและวิทยากรทุกท่านทั้งทีมมาเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าถ้าวันหนึ่ง
คุณหมอต้องดูแลตัวเองห้ามเป็นนะคะ
<laughs> ห้ามเครียดนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห